ไปตลาดใด
ไปขอนแก่น ไปซื้อของ มาตำข้าวเขียบพี่น้อง มึงดู มึงดู สร้างปัดข้าวเขียบ โอ้ย แน่นอน แน่นอน จ้า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจ้า
แกตัวมาให้
มึงดู มึงดู อันยังก่อน
คือหกสิบโลกระเดีย
มันสม 40 ติ เดี๋ยวตำซอย มึงดู
มาว่า
เร็ว เร็วเบิ่งผู้สู่โคกดู มีแต่ความเบาเด้ผู้สู่โคก <laughs> ผู้ละผู้ออกแฮง ผู้ละผู้ออกแฮง เมียบ่แม่นิด
นะกวาง
พี่ ปาด ว่าปาด เก่งเนาะ เก่งเนาะ แม่นหยังก่อนแม่
อันผู้สู่โคกนี่บ่ได้เมียดอกว่า
ผู้สู่โคกบ่มีเมีย
เห็นซื่อๆ ว่า
ได้จักโคกแล้ว
ได้สองนี่
ปาด นี่ของผู้ใดเนี่ย
อันนี้ของสู โอ้ โอ้
ของโอ
เออ
โอ้ ของนายโอ เออ
ถ้าก่อนของแม่นิด
ติ ปาด เป็นตาแซ่บแท้
เป็นตาแซ่บ
ผู้ตับ ผู้ปัดแน่นอนคือหยังตัว
เอายืนขึ้นป้าหวาน
ผู้ปัดแน่นอน แน่นอน ผู้ว่า โอ้ แน่นอน บ่มีติด ลองพวกเจ้าปัดดู เจ้าว่าปากโคก เจ้าว่าหยังอือเลือดอาดลาด
อันนี้แล้วเด็ด
แม่น
โยมกระเด็ด โยมแล้วกระเด็ด
ว่า เจ้าของจะว่าใส่สองมือสามมือพุ่นแล้ว อันนี้เราใส่มือเดียว ดูพี่น้อง ป๊าด เฮ็ดดีแท้ ซุปีแม่ปองก็เฮ็ดคือกันล่ะ ปีนี้แม่ปองเลยบายบาย
แม่ปองก็เฮ็ด
เอาเฮ็ด
แม่ปองก็เลยบายบาย ก็ผู้ตำแน่นอน เป็นตาตำอยู่ดอก โคกก็บ่ได้ตากแดด ดีกระดอกกระเดี้ย
มันสิตำ
เอาหวานๆ เลย
หวาน
มีมีดงาใส่บ่ล่ะ
ใส่
เด้ ว่า
จะเป็นงามเนาะ
งามงาม ตาลซ้อนเนาะ แต่เฮ็ดง่ายให้ ข้าวเขียบพี่น้อง ข้าวเขียบสมัยโบราณเฮา เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีดอก เบิดบ้านมีโคกเดียวเท่านี้ล่ะ เบิดบ้านมีโคกเดียว มีโคกเดียว แต่เฮือนแม่อ่อน เฮือน อบต. เออ เฮือน อบต. เฮ็ดไว้ดีกะดอ มึงเด้อ ปัดก็อยู่นี่ โคกก็อยู่นี่ ไผอยากเฮ็ดก็มาเด้อ ว่างอยู่มื้ออื่น ผู้ปัดก็แม่นนี่
เนี่ย ว่ะ รองนายก
เนี่ยรองนายกสมัยหน้า แน่นอน แน่นอน
ของไปเที่ยวห้างไปเนาะ
ขอนแก่น
เอาเธอก็ได้ข้าวหลายปานใดปีนี้
เธอได้ 30 กว่า
ได้อยู่ตัว
จ้า
คือไลฟ์สดตอนนั้น อันเห็นแต่น้ำขาวอากลาก
น้ำขาวอากลาก
บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าว่ามาแต่ไส
เออ <laughs> เจ้าว่ามาแต่ไส โอ้ ก็แล้วล่ะเนาะ สิซ่าอีหยัง เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู ดีกะดอ
เฮ็ดดีกะดอกกะเดี้ย
ใส่ตูดหมา ใส่หางหมา
ใส่หาง
มื้ออื่นบ่เดี๋ยวไปเฮ็ดอีก
เออ มื้อนี้เฮ็ดอีกบ่มื้อเนี่ย
มันค่ำ
ติ
มันสิบ่ค่ำติ
บ่ทันได้ค่ำหรอก คือว่าเฮ็ดโลด
อันนี้บ่พอเวิร์นดอกนี่
โอ้ย ยาสิเพิ่มข้าวอยู่บ่แม่น
เรานั่นแล้ว เรามา
เจ้าสิได้เฮ็ดอยู่ติพ่อ
ผู้ปัดมันปานนี้ พวกเจ้าเฮ็ดโลด
เอา ข้อยก็อยู่กับเมียนี่แหละ
แม่น
แล้วแต่ผู้
เนาะ
ก็สิได้
เฮ็ดเจ้าก็ไปนึ่งตัว
ก็ช่วยกันนั่นแหละ
มันได้จักโมงแล้ว
ก็พอดีเฮ็ด
บ่าย 2 บ่าย 3
เอาเฮ็ด เฮ็ดไป ไปมาเขา
มาเลย
ที่ โอ้ เฮ็ดเลย นึ่งเลย แม่น
เฮาเฮ็ดอันนี้ก็อันนั้นก็นึ่งแล้ว
ครกบ่ใหญ่ ครกน้อยๆ หนึ่งเฮ็ดคราวเดียว
พอดีล่ะพี่
อันนี้ใหญ่กว่านี้นะ
แม่น
ของเรา
ก็นี่
เฮ็ดบ่ได้สิป้าวัน
เฮ็ดโลด
ปั้นค่ำก็บ่เป็นหยังติ ถามสาว
บ่ บ่เป็นหยัง
เอา
ยามมื้อเช้าเจ้าจังมันนั่น
มันบ่เป็นหยังเด้
บ่ บ่เป็นหยังดอก ยามมื้อเช้าเฮาจังรื้อ
เฮ็ดคราวเดียว ปั้นมื้อแลงนี่ล่ะ สิคาเฮ็ดหยังอยู่
เออ คัน
ผู้ปัดมันซื่อๆ
บ่ บ่มัน บ่มันดอก
ไปไป ซั่นล่ะ พอไปเฮ็ดคราวเดียวตอนนั้นแหม น้อยๆ หนึ่ง มันครกดูพี่น้อง มันครกดู ว้าด เบิดบ้านมีเท่านี้ล่ะครกพี่น้องเอ้ย ถ่ายครกให้เบิ่ง ครกตำข้าวเขียบ มึงดูค่ะ มึงดูนี่หางมันนี่ เพิ่นเอิ้นหาง หางครก นั่น ดูพี่น้อง เบิดหมู่บ้าน 10 กว่าหมู่ มีเท่านี้ มีอันเดียวเท่านี้พี่น้อง มีอันเดียวเท่านี้ครก นี่หางตำเหยียบ เหยียบนี่เนาะค่ะเนาะ ตำข้าวเจียบ เพิ่นตำข้าวเจียบ จ้ะ เพิ่นตำอยู่หม่องนี้ล่ะ นี่ เห็นบ่ บ่ใครมี บ่ใครเห็นเด้ ถ่ายมาให้เบิ่ง เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ